เรียบร้อยครับผม โดนนะครับ โดนไปแล้วนะครับ ปลาการ์ตูนครับผม เดี๋ยวปล่อยสายไปก่อน นู่นครับ อยู่ไกลๆนู่นครับ ข้างนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยครับ ใส่ถุงมือแล้วกดกล้องไม่ได้ถ่ายกล้องไม่ได้ กับรอก บี แอล สามห้าครับผม กับ ชุดกาดมือกับง่ามไทยแลนด์ครับผม นินจาไทยแลนด์ครับ ต้องมา test test กันให้เห็นนะครับ test ในสนามไม่เห็นเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงครับผมเมื่อกี้นี้ก็ทะลุปุ๊ดไปเลยครับกับ ดอกกันวังตัวใหม่ครับผม อันนี้ก็ ใหญ่เอาเรื่องอยู่ครับ ปลาการ์ตูนครับผม ข้างหน้ามีทั้งหงส์และห่าน <laughs> มาลงก็ได้แค่มองครับผม อันนี้ลูกดอก ปลาอยู่นี่นะครับ ลูกดอกไปนู้นครับ ยิงทะลุข้างหลังครับผม ไม่อยากโดนน้ำ <laughs> โดนน้ำนี่ ออกร้อนออกแสบ ปวดมือไปหมดนะครับถ้าโดนน้ำครับ ไม่อยากจะโดนครับ เออ ติดหลังนิดเดียวเกือบผิดครับผม เออ ตาลายหน่อยนะครับ ขอโทษทีครับเดี๋ยวขอเก็บสายก่อนครับผม เอาละครับกับ รายงานตัวครับผม กับดอกงัดวังตัวใหม่ครับผม กับ ปลาการ์ตูน รอก บี แอล สามห้า นี่ก็ถือว่าโอเคครับดีครับผม ผ่านครับ เยี่ยมครับผม เรียบร้อยแล้วครับโดนแล้วครับ เต็มกลางหลังนะครับ เดี๋ยวปล่อยสายไปก่อนครับ นู่นครับสายไปแล้วครับ นู่นครับไปแล้วครับ เต็มกลางหลังเลยนะครับ รอกตัวไหนมาอยู่กับผมต้อง ต้องเบรกแทบไหม้ทุกตัวแล้วครับ ยิงปุ๊บนี่ดังปั๊บเลยนะครับ อันนี้ก็จะลูกทดลองลูกดอกใหม่ครับผม ดอกงัดวางตัวใหม่ครับแล้วก็ ชุดกาดมือนินจาครับผมง่ามนินจาครับผมนินจาไทยแลนด์ครับผม เดี๋ยวสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสามเหลี่ยมนะครับผมเข้าไป สอบถามได้เลยนะครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ สามสี่โลขึ้นแล้วครับดูแล้วครับ นู่นนะครับ ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม สายยังดิ่งดิ่งดิ่งเลยนะครับ ประเดิมรอกใหม่ครับผม บี แอล สามห้าครับผม ก็ถือว่าผ่านครับผม ดีเยี่ยมนะครับ ยิงไปแล้วก็ ออกไม่ไม่มีสะดุดไม่มีอะไรเลยนะครับ เยี่ยมมากครับผม ถือว่าเด็ดเกาหลีก็มามองอีกแล้ว ไม่รู้มองอะไรนะครับ พูดอยู่คนเดียว เกาหลีมันบ้ามันยืนมอง ให้เขาไปก่อนครับ แล้วค่อยต่อ เกาหลีไปแล้ว บรรเลงต่อครับผม ก็ไม่อยากให้เขามอง มองแล้วเขาจะถาม ถามคนหนึ่งก็มาสามสี่ห้าคนขี้เกียจตอบยาวอีกครับ โน่นแหละครับดูเอาครับ ปิดเบรกแน่นเปี้ยก็ยังแอดแอดอยู่นะครับ ผ่านครับลอกตัวนี้ผ่านครับผม โน่นครับ เดี๋ยวจะเยอะให้หมดแรงก่อนถึงเอาขึ้นครับผม งั้นไม่ได้เดี๋ยวหลุดอีกครับ เข้าก็จริงครับจำเงี้ยงแต่งัดขึ้นมาปุ๊บหนังขาดก็ ยังไงก็หลุดครับแต่ต้องรอให้หมดแรงก่อนครับผม เยอะก็เยอะไม่ใช่ไปมันไป เยอะไปแล้วเรามาเยอะกลับไม่ใช่นะครับขาดแน่นอนครับเราต้องเยอะมาปุ๊บแล้วหมุนสายครับผมเยอะมาปุ๊บแล้วก็หมุนสายครับผมนี่สำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับผม ในวิธีเยอะนะครับเยอะมาปุ๊บแล้วก็หมุนสายครับ เยอะมาปุ๊บแล้วก็หมุนสายครับแบบนี้ครับ โอกาสได้ปลาเยอะไอตัวใหญ่ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ต้องเยอะให้เป็นครับถ้าเยอะไม่เป็นหนังก็ขาดครับ ถึงจะจมเงี้ยงก็ถ้าเยอะไม่เป็นก็ขาดอยู่ดีครับปลาไซส์ใหญ่ครับผม สามสี่ห้าหกโลขึ้นนะครับ เกาหลีมาอีกแล้ว เราหลบเกาหลีก่อนครับ มองอีกแล้วครับ อยู่หรือเปล่าตัวนี้ สามโลได้หรือเปล่าไม่รู้ สามสี่โลได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้จะได้เห็นตัวหรือเปล่านะ รู้สึกว่าลูกดอกจะเข้านิดเดียวเองนะครับ เข้าปักกลางหลังครับ เล็งกลางตัวเพราะมันอยู่ลึกครับ ก็เลยเปิ่นมากลางหลังหน่อย นู่นครับดิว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 อยู่นะ โอ้ยมั่นใจเลยครับ เจอวันนี้มั่นใจครับผม จำเงี้ยงพอดีเห็นปลายเงี้ยงโผล่แลบนิดนึงครับผม โอ้โห ดูเอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ โอ้โห ดูเลยครับพี่น้องครับ อ๋อ ยกไม่ไหวแล้วครับ โอ้ ยกไม่ไหวครับผม หนักหนักครับหนัก โอ้โห ขอตัดไปก่อนครับ โอ้ เหมือนเด็กเลยครับ มันก็เด็กเลยครับตัวนี้ โอ้ ใหญ่มากครับ จบด้วยงามนินจาครับผม โอ้ใหญ่จริงใหญ่จังครับผม